คือไม่ใช่ต่ำไอ้วิ่งหมายพลัด4 คูณ 100ในที่ดีไม่ถึงว่าตอมตอม ให้ได้ก็ตอมตอม ตอมตอมนี่ ตอมใจเด้อใจรถไฟ โอ้เห็นแม่ว่างตั้งปุง แต่ว่าดีมันเนี่ยบ่กินตอมตอมใจรถไฟ ส่วนเวลาตัดยางอยากกินถึงมันต้องจัดเจียง เดินไกวแหลบตั้งรูดื้อแปลมแปลมแปลมลอดลอดจอดลอดลอดจอด ไอ้รถเหลืองไอ้ไร อัน ไอ้ร้อย ไอ้ร้อยค่อย ไอ้ร้อยตัวจับก็คอยมือกีตาร์ ดังว่าออกกระจายข้าวบ้านผู้ใหญ่กู นั่นเนอะเจอรุ่นไหนรักไอ้ดาวแก่ตาย หาเนอะตกใจหมวยเย็บไม่ได้ตัวรับดังสิ ยกจูกลองได้รุ่นน้อยไอ้ดาวไอ้ไต รอย ทีนี้มึงเข้าใจกูนะนู่นนะว่าถมนั้นกินเฉยๆได้แต่ก็กลัวว่ามันนี่เป็นอันตรายแต่เดี๋ยวถมจะร้อย มาเกี่ยว ไอ้นี่มันพิษเตะจืบจน ซอยเด็กมันต้มปล่อยไรปล่อยตู้ไปออกข้าว เด็กตอนน้ำต้มไม่ดังที่ตู้ออกข้าวไอ้เตือนขึ้นใจอ่ะ มีการจับน้ำต้มได้ที่3 จังหวัดภาคใต้พบหม้อ1 ลูกไข่ใบกระต้มครึ่งจอบยาไอ้2 ลังชายากันยุงเท่านั้นเท่านี้เป็นนั้นวัยรุ่นกลุ่มนั้นแล้วก็ไปบอกว่าใช่ไรกี่อย่างแล้วมันต้มเลย ไปแนะนำอยู่เมื่อไรกันจีหมาน ไอ้เด็กมันนี่ไม่ต้มเปลือ ถึงไอ้ข้าวกับเหมือนโจมการโจรกรรมรถพี่น้องครับข้ามแม่น้ำโขงสามารถลักได้ภายใน2 นาทีเดี๋ยวผมจะจำลองภาพไปดูนะครับต่อสายตรงนี้นะครับเอาไขควงมาเขี่ยตรงนั้นแป๊บเดียวหาหามไปได้เลย ไอ้โยดไรแกเด็กกลางบ้านเราไม่ลักรถปูนไปยำน้ำ แรกจากนั้น ทีนี้ชื่อมันต้องให้ชัดเจนนะเนอะ คุณแรกงานกว้างนี่เป็นเรื่องที่แน่นอนชื่อวัฒนธรรมคือหนังตะลุงมโนราคนจะมีตัวตัดมีอินเทอร์เน็ตมีวิทยุหนังตะลุงโนราเคยเป็นชื่อให้พ่อแม่ปู่ย่าตายายคนที่ไม่ชอบหนังตะลุงมโนราก็รองน้องๆปีๆก็ตามแต่คนที่เล่ไม่ได้เลยอย่าลบลู่ดูถูก คนลบลู่ที่หลักปาวัฒนธรรมภาคเราถือว่าคนผู้นั้นไม่รักมาตุภูมิแผ่นดินเกิดบรรพบุรุษจะต้องเชื่อใจวิญญาณจะต้องเชื่อใจว่าลูกหลานเมนคุณค่านั่นเราไม่ชอบเราไม่เล่ไม่ว่าเราอย่าไปได้อย่าไปดูถูกพี่น้องของตรงนี้เราสำคัญผมตามเวลาแม่เท้าค่ายอยากค่ายหรือเราค่ายนี่เราไปโต๊ะอะไรสักอย่างเราบนครูหม้อล็อกมันได้ไหม มันต้องครูหม้อนั่งครูหม้อรูราเราคนตายไม่รักไม่ชอบไม่ว่าจะอยากจะนั้นนะจีนะไม่ปักมั่วคู น้องจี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  น้องจี น้องจีคนเดียวของพี่เอ้ย ยิ้มเลยเว้ยดูจี กี่ได้ตึงกินตึงน้องจี ตอนนี้ละดูจีก็ยิ้ม กูมันจีพอที่จีแล้วว่าจีไม่จีบ อ๋อจีบแล้วว่าจีไม่จี มัวกลันมัวกลันนะมัวกลันวันนี้อยากได้แม่จีไม่เคียงกลางนอนกุด กุดตะละลุดตุดกุด กุดตะลุดตุดตุด ตุด เอ๊ได้ดูจีดูเว้ยเกินจ้ะลองเพลงกันว่าเดี๋ยวแลดูแดงแปลบ แดงแปลบหน้าของฤาษีแดงแปลบมาแดงอากาศไม่รู้แกอายหรืออาจว่าแดงอากาศละแก้มแดง อูบาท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 เฮ้ยย่าไม่ใช่อูบาท เปรี้ยเลย ก็ว่าเฮ้ยย่า มึงลงปนากำบาลูก
และกำลังโชว์ใหม่ปลูกเอาไว้ที่ในแดนดง รูปหล่อแล้วก็ออกมาโกงรำวงรำวงสารวัน สารวันเดินหน้าเดินหน้าเดินหน้าสารวันเดินหน้าแนวสารวันเอ้ยภูเขาเลยจะกั้นขวางหน้าเศษฟ้าจะร้อนอย่างไร ไปหาเธอจนได้เป็นตายจะไม่หานางตัด
ลูกมา
ฮัลโหลก้อยโหลไอ้โต้โหลไอ้โต้โยมมันปั๊บเลย
มาจ้าหนุ่ย
แว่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  บายครับ
พี่ก็ จำกับเพื่อตัวแกออกมาเป็นใบก็ยัง
แต่มันบายแต่มันขี้ออกขี้ตายนั่น แรงทำไรก็เชื่อแล้ว ก็มันเชื่อแล้ว ก็ตายเจอเพื่อดินตั้ง บัวแตกได้ที่
แม่ติ๋ง ก็อย่าเส้นในลาดกว่ามองไม้อย่าเส้นตื่นหาอย่าเส้นชั้นลูกว่าลูกหนุ่ยไม่ต้องแลกเลยที่ไม่ปักแลก แต่พันเพื่อตกลงไม่ปักแรงจริงนะแรงไม่ได้แรงดับแรงดับ ผู้มวนก็มวนหนึ่งเม็ดใหม่กี่ดอก อย่าเส้นหนามท่วมเราอย่าใกล้แม่อย่าแถวแรกหลายเจ้าให้แม่กูได้ทำงาน อ่านในจริงแห่ทำงานพอได้โยทีนี้คนเรานั้นเล่งเพื่อนกันอย่าเล่งกันมากมันเป็นเหตุเสียหาย ทีนี้เรามาคือนี้เราดีใจพี่น้องมาพบคนเราเกิดเป็นคนเราอย่าท้อ เราอย่าท้อโยไอ้นุกเปิดกูไม่ต่อเลยอ่านไม่ต่อ เห็นแล้วคืนเล่นมาดึกแล้วมาแต่น้อยนู่นเลยมึงฮะว่าแต่คืนมาแต่น้อยแต่คืนเยอะแต่คืนมาจะไปเล่น้องตาย น้องตายโอลาเตยไม่น้องเบากูนี่เผื่อนแต่งตายในงานบวชเขาโอ้ น้องตาย มึงไปอ่านกันนะเด็กนะเนี่ยเขาเป้าดอกไม่กี่วัน น้องตายแล้วนั่น น้องตัวน้อย ตัวจุดทอง ตัวน้องเผื่อน ไม่ใช่น้องเผื่อนน้องกูนี่ น้องเผื่อนกูบอกงานมึงใช่อ่ะ ไม่จ่ายว่าชุดทองมันก็ว่าน้องเผื่อน แต่แม่เดียวกันนี่ น้องเปื่อนไหน ไอ้ไร แล้วน้องก้อย ว่าทุดทองกับน้องเปื่อนนั่นนะ จะแม่เดียวกับกูนี่ คือลังกูน้องกูนี่ไม่ใช่น้องเปื่อน แล้วมึงพี่น้องกี่คนสามคน กูวันว่าพี่เปื่อน แต่พี่โบนู้โบน้องน้องต้องคนนู้นนะ ไอ้ร้อยแต่กูบ้าว่ามันเปื่อนเหรอ แล้วไม่ใช่พี่เปื่อนพี่เปื่อนได้หลายพี่โบนู้ พี่เปื่อนนั่นต้องผีมึงเพราะมึงมันเปื่อนกู ถ้าผีมึงมันผีเปื่อน แล้วว่ากูผีเปื่อนว่ามึงมันเปื่อนไม่ใช่ผีคอยแรงตา โลมาตุกจับ หันเคยจับหน้าอย่างนี้ จับไปเคยกินตอมตุกจับไปบอกว่าไปจับบ้านกูที่นี่จับเคยแบ่งพลัด ไปได้จอใบหลูมันแล้ว กูขึ้นกินบนปลายเนาะ บา จับใจจับตอมแล้วตอมมันยาเสพติดมันมีความผิดในข้อกฎหมายมันผิดอะไรถ้ากินได้ดีมันต้องมากินตึงก้นพิษที่แท้จริง กินตอมก็กินพอลดเบาหวานต้านความดันแล้วก็นาน กูทำไมตอมป่านนี้เมียตุ้มมาแล้ว อดต้มแล้วผมถูกเมียตุ้ม ผมต้องกลมนั้นถ้าเมียตุ้มมาผมอดต้ม หัวใจละเงยเงยคมคมละเวลาอดต้มรับรองว่าตัวกับเมียตุ้ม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 อดต้ม ใบตีอ่ะ ซอยอดต้มไม่ได้เมียตุ้มกวน บ้า มึงอย่าลืมไอ้เด็กกูก็ ซอยแกต้องดังกูอยากให้เป็นปากเสียงแทนประชาชน กูดัง แต่ใจต้องดังหันห้ามดังให้ตึงโรงพักนิ่มแก่แล้วอ่ะ พระไม่นายมาได้ป่านนี้ คุณนายจอจนก็แล้วก็นะอ่ะ ผมเล่นเรื่องนี้ จอยคือไปเลย มึงอย่าลืม ว่าตอมนี่เป็นบัตรเครดิตของคนจนนะปราบได้ที่คนขอนตอมมัดปราบนั้น คนจนจะไม่มีเครดิต แต่มันเกี่ยวอะไรกับบัตรเครดิตบัตรเครดิตกับตอมเหมือนกัน คุณตั้มนี่ว่าตอมบัตรเครดิตกับตอมนั้นมันผิดกันตรงไหนมันเหมือนกันเลย บัตรเครดิตก็ไว้ทำไรไว้รูด ตอมรูดรูด หรือว่าโกงเกี่ยวต่างกัน มึงอยากให้คนจนมีเครดิต ยกว่าคนกินตอมไม่ต้องมีความผิดแต่จะมีความสุข จริง คือมันเป็นยาเสพติดยาเสพติดถูกประเภทก็จับหมดก็จับมากจากกันนะกันนั้น เอาไว้ยามึงหนังเอาปากเจียนอยู่ตักตี จับตา มากมันไม่ไหลแรงยันหูแดงแผลเปิดกันเลยได้แต่ขึ้นมันไม่ขึ้นมันได้กินหรอมาก อ๋อ ไม่ได้แรงปลื้อ กูยันมากแม่เต้าไปดูนมมูกี้ปลาใต้ต้นเรือน หันรวมแรงว่าตอม อันนั้นปนันที่กูมากระได้ เราบุตรเตี้ยงรู้ไม่ได้ จับระกันดาวมาก คือนู่นกวางกูนะนู่นนะ คือถมนี่มันกินเฉยๆก็ไม่ว่าแต่ก็กลัวว่าเด็กมันได้ทำซี่คูณรอย แล้วเด็กมันวิ่งมาพลัดจะไปตามเต้าโอ้มาเข้าใจไหมเปรตนั้นเว้นจี้อยู่ในหนังนะ